สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีสูตรคุกกี้กรอบสำหรับคนที่ชื่นชอบคุกกี้กรอบๆนะคะ มาชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์เกลือป่นและเบกกิ้งโซดาค่ะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็มาตีเนยจืด น้ำตาลทรายขาวนะคะ ระหว่างตีเนยกับน้ำตาล ก็ปาดขอบถ้วยผสมนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองแล้วก็วานิลาค่ะ ตีให้เข้ากันจนเนียนดีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่แป้งลงไปทีละครึ่งค่ะ เมื่อโรยอบเชย วอลนัทหรืออัลมอนด์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปแช่เย็นไว้สองชั่วโมงค่ะ เมื่อครบสองชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็นำออกมาตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ นำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส นาน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ ออกมาแล้วหน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ น้าหมียังมีการทำขนมอีกหลายๆอย่าง และทำอาหารอีกหลายๆชนิดนะคะ ท่านผู้ชมสามารถกดติดตามไว้ได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย